สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา นำต้นฤาษีผสมที่เราชำไว้นะคะ อันนี้ชำไว้กระถาง4 นิ้วนะคะ แล้วก็ต้นโตเกินขนาดที่เราจะ ขายเป็นกระถางเล็กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชำใส่กระถาง8 นิ้วกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็ชำใส่ถุง ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนมาเป็น ชำใส่กระถางนะคะ เพื่อการส่งลูกค้านะคะ เพราะว่า อีกไม่กี่วันก็เขาจะมารับแล้วนะคะ ก็ต้องเตรียมใส่ปุ๋ยนะคะ คือปุ๋ยอันนี้ก็จะเป็น ปุ๋ยเคมีนะคะ สูตร 16 3 ตัวนะคะ บำรุงต้นบำรุงรากบำรุงใบนะคะ แล้วก็ให้สีสันเขาสวยงามนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้ก็ มาปรับปรุงนะคะ ต้นไหนที่ใหญ่เกินไป เราจะขายเป็น นี่ค่ะ กระถางเล็ก แต่ต้นจะปรี๊ดแบบนี้นะคะ เราก็จะต้อง เปลี่ยนใหม่นะคะ เปลี่ยนมาใส่กระถาง ใหญ่ขึ้น แล้วก็จัดให้สีแตกต่างกันนะคะ นี่ค่ะ ในกระถางเดียวกันจะมีอยู่ถึง3 สีนะคะ อันนี้ก็ตามที่ ลูกค้าสั่งไว้นะคะว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้นะคะ เราก็ทำตามที่ลูกค้าบอกมานะคะ เราก็จะใช้ปุ๋ย เคมีนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะใส่ ปุ๋ยชีวภาพหรือว่า น้ำหมักได้นะคะ เพราะว่าเขาอันนี้จะเข้าไปจัดสวนในเมืองนะคะ ในตัวเมือง ก็ต้องใช้ ถ้าใช้น้ำหมักอาจจะมีกลิ่นรบกวนทำให้ ไม่พึงประสงค์นะคะเราก็จะใส่เป็น ปุ๋ยเคมีให้ไปนะคะ เราจะต้องถามว่า เอาไปปลูกเองไปจัดสวน นี่ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็ได้แล้วหนึ่งกระถาง อันนี้ก็เพิ่งชำใหม่ยังเอาไว้ในร่มอยู่อีกสัก ประมาณ 2-3 วันนะคะ เพื่อจะไม่มีการเฉานะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวอันนี้เราก็จะมาลื้อในถุงออกนะคะ นี่ค่ะ รากเขาก็จะเต็มแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่ดิน อันนี้สูงเกินไป เดี๋ยวเราเด็ดดินออกนะคะ นี่ค่ะ เด็ดดินรากเราเด็ดไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่ก็จะสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการใส่ ปุ๋ย เคมีนะคะ เพราะว่าในระยะเวลา10 วัน แล้วก็ในระยะเวลาที่เขาเอาไปจัดงานนะคะอันนี้ก็ มารับสิ้นเดือนไปจัดงาน ในวันสงกรานต์นะคะ ที่กองบินทหารบกนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวอันนี้สูงไปนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตัดแป๊บหนึ่ง กิ่งนี้นะคะ ข้างบนอุ้ย ข้างบนนี้จะเป็นกิ่งที่สูงเกินไปทำให้ชูกระโดงขึ้นมานะคะนี่ค่ะ กว่าเขาจะมารับอีกประมาณ10 วันนะคะ เขาก็ช่วงใบเล็กๆแบบนี้นะคะเขาก็จะแตกขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นใบใหญ่นะคะส่วนอันนี้เราตัดไปแล้วก็เดี๋ยวชำลง กระถางเล็กไว้นะคะ เราจะตัดใบใหญ่ออกนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะถ้าตากแดดแล้วจะเป็นสีที่สดมากเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ แล้วก็จะปักชำไว้แบบนี้นะคะ10 วันนี้ก็สามารถที่จะแตกรากแล้วนะคะ ต้องให้น้ำให้ถึงๆนะคะสำหรับการชำต้น ฤาษีผสมนี้ต้องให้น้ำถึงจะได้ผลดีนะคะถ้าให้น้ำไม่ถึง จะ ไม่ค่อย เจริญเติบโตนะคะในช่วงที่ชำใหม่ เราต้องให้น้ำ เช้า แล้วก็เย็นนะคะบ่ายๆไม่ถึงกับเย็นเลยบ่ายๆ ในวันที่แสงแดด แบบนี้นะคะ แต่ถ้า เป็นการ ทำ ชำได้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ตั้งหลบมุมไว้ก่อนนะคะอันนี้เพราะเราเพิ่งจะ เปลี่ยนดินนะคะเปลี่ยนกระถาง นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็น ที่เขาจะมารับนะคะทั้งหมดเลย ได้ไว้50กระถางนะคะนี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับ ฤาษีผสมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถาง8นิ้วนะคะชุดนี้จะเป็นกระถาง8นิ้วทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะมีมาข้างหน้านี้ด้วยนะคะเป็น8นิ้วทั้งหมดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็รอรับลูกค้านะคะจัดเตรียมรอรับลูกค้าที่จะ ยกขึ้นรถได้ง่ายๆนะคะ ก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็น กระถาง8นิ้วนะคะที่ ลูกค้าสั่งเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ นี่คือ8นิ้วนะคะ ก็ จะชำแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มย้ายออกมาไว้ อันนี้ต้นผักปลังหรือเปล่าเอ่ย เริ่มย้ายออกมาไว้ข้างนอกนะคะ ที่กลางแดด อันนี้ ต้นอ่อนเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่งเอาออกมาแดดครั้งแรกเลยนะคะ หลังจากที่อยู่ในร่มมาเป็นระยะเวลา15 วันแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นกระถาง8นิ้วทั้งหมดนะคะ ถ้า เขามีดอกแบบนี้ให้ตัดทิ้งเลยนะคะ เพื่อให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ อันนี้คือเขาไม่ได้โดนแดดเลยนะคะอยู่ในร่ม ทึบเลยนะคะ ก็เพิ่งจะเอาออกแดดวันนี้ก็จะมีการเหี่ยวบ้างนะคะ ก็ ต้องให้เขาปรับตัวนะคะ เพื่อให้ เมื่อเขารับไปแล้วจะมีความคงทนกับการที่ จะปรับตัวนะคะ เมื่อไปตั้งจัดสวนก็จะทำให้สวยนะคะ และก็ไม่มีการเหี่ยวนะคะนี่ค่ะ ทั้งหมดเลย สำหรับ ฤาษีผสม กระถางเล็กแบบนี้นะคะ ก็ อยู่ใน150กระถางนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็เป็นการจัดสวน วันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ